ครับ สวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับ นี่นะได้เสียมครับมื่อนี้บ่แม่นไปก้นบัวเด้ครับ
ไปก้นเอี่ยน
สิไปก้นเอี่ยนครับ อยู่หม่องก้นบัวนี่แหละ
อยู่หม่องก้นบัวนะ
นี่ครับยามมื้อแลงพอดีครับควายก็กำลังอวยเข้าคอกเนาะ ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งก้นบัวครับบัดนี้ไอ้ยก้นเอี่ยน ก้นเอี่ยนก้นเอี่ยนบ่แม่นก้นบัว เดินก้นบัวนี่แหละครับ อันมองสิไปขุดเป็นจังไดพ่อ เป็นบวกบ่บวกแล้วน้ำแห้ง ครับ เบิ่งบรรยากาศครับปลาเขาเพิ่น ยางนำไปเบิ่งเลย คุณสมุนกับมาครับ ใส่พ่อ เจ้าก้นเมื่อนั้นบ่
แม่นแต่ว่าคือน้ำที่ลงพุ่นบ่แม่มัน
ห้อยเราก้นแล้วครับ
บอกฮู้มัน บักแม่ง
ใส่ บวกเก่านั่นบ่
นี่ดิบวก
โอ้
นี่นี่นี่ฮูมัน
นี่หูมันครับ
นี่ดิฮูมัน
มันสิขอนอยู่หม่องอันนั้นเด้
แต่ว่ามันสิขอนนี่หั่นก้นหาบ่เห็นกัน
มันสิขอนอยู่หม่องที่มันแห้งหลังหมู่ไหม
แต่ว่าตัวนั้นแต่มันแห้งหลัง
เออไปเบิ่งซั่น ไปเบิ่งครับ โอ้เป็นเจ้าได้จักตัวพออยู่นี่
มันเป็น10พุ่นแล้วอยู่หั่น
อยู่หั่น
แม่น
แต่ว่าหังบ่ใหญ่ปานใดแม่นบ่
บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่ามาเบิ่งตัวนี้
มาเบิ่งทางพี่ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมากลครับ ย้อนยายนะได้ล่ะก็เลยอัน สิพาพี่น้องมากลเดี๋ยวให้เรากลเบิ่งก่อนเดี๋ยวสิ ผมสินำให้พี่น้องเบิ่ง
ฮูมัน
ตัวน้อยมันหลายเนาะ
แม่น
ซ้ำโปมือโปหยังนี่
แม่น
มันสิอยู่หม่องแห่งหลังหมู่ มันสิไปขอน พูดนะหัวบัวก็มี แต่ว่าหางบ่เอาครับพูนหัวบัว โอ้หัวบัว
อยู่พุ่นเอียน บ่มาบอกนี่
มากวนเอียนเพิ่นเห็นหัวบัว
เจ้าหัวบัวน่ะ
คันมันมีมันเห็นแหละแม่นบ่พ่อ
เห็นหูมัน เบิ่งทางก่อน มันมีหู เห็นหูแล้วค่ะมันมีวางนี่
อีหยังสังโพงหยังอันนั้น ฮันเดฮันเดฮันเด
อิหยัง
ตัวน้อยมันฮีเด
ใช่
ฮีเด นี่ดิ
แม่นบ่โอ้เอียน
นี่นี่ตัวน้อยครับ ตัวน้อยตัวน้อย โอ้ มันเอียนเนี่ยนะ อันหัวบัวครับ มองกันแล้วว่าเราเห็น
เห็นหูมันทางนี้
ครับผม อุ้ย
นี่หยัง
บ่เป็นเอียนครับเอียนโคก
ห่วย
เอียนโคก
เอองูมันซับนี่
เอียนโคกเอียนโคกเนี่ย
พ่องูบานนี่
ไปบ่เอาบ่เอาอันนี้บ่เอาเอาไม่เอาไหม
บ่เอา กลออกกลออก
คนออกคนออกไปไปยงอื่น
กลลงไปทางพุ่น
ไปอยู่น้ำพุ่น
เออ เออทั้งพุ่นละ
อันหูเอียนนี่พอนะ
เออกลมานี่ยังวะ
หาหูเอียนครับตัวนี้
ขาดสีอยู่ทางนี้ยังวะ
คือหมานรถวะคนลงบาทแรก มันอยู่ตื่น
เออนั่นละหูมันนี่ละนี่ละหูมันนี่ละนี่ละแม่นละ นี่ละหูมันอยู่นี่ละคุ้มนี่ละ เห็นหูมันละ
ว่าหมองอันคัน
นี่หูมันเป็นส่วนนี่นี่นี่หูมัน
เจ้าได้มันได้อยู่ตื่นอยู่บ่
มันอยู่พุ่นลุ่มหมดเลยบ่แม่นพักนี่ได้ก้นขึ้นเนาะอีกพักลุ่มพุ่นเออมันบ่ได้อยู่พักนี่เด้มันจะลงลุ่มพุ่น
เห็นหูแหละครับ นี่ดิ อยู่คุมนี่แหละพะยนะว่า
อยู่คุ้มนี่ละเห็นหูมันละ
เดี๋ยวครับมาสิมาสิ มาคนอีกสักก้อนครับนี่ ไก่ความจริงแหละครับหัวบัว บักไงเลย มันมาข้างๆหัวบัวนี่ นี่นี่
คนทั้งพี่เบิ่ง
น้ำ
เอากายมาพี่นำมาพี่ก่อน ขวดขี้ดินทั้งหมด แม่น บ่แม่นบ่เห็นอีก
พูดนะ โอ้ บักไงเลยซ้ำแขนมือนะ ฮะเอาไว้หัวบัว อุ้ยนี่นี่นี่
นำไปทางพุ่นก่อนใส่ เออมาพี่บ่
แม่นบ่คือนั่น
นำไปทางพุ่นก่อนนำไปพุ่นก่อน
เปลี่ยนคนขุดครับ
บ่เห็นมัน
มันหมองเดียวกันก็มันเจ้าว่าเจ้าได้ก้อนนะ
แล้วบ่ทันได้ได้เอียนตัวนี้
ตัวใหญ่นี่
แม่น
ดี
น้อยส่ำใดเดี๋ยวนี้
โอ้หน่อยครับ
โอ้ย
เอา โอ้
โอ้ยมันน้อยโพดที่ว่ากันเลย
ดีครับ เดี๋ยวกับพ่ออันใหญ่นะนั่นออกมาแล้ว
ออกมาจังได เข้าไปที่
สิไปยังไง
สองหางบ่หางเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวมันพับไว้
มันพับไว้ ใส่มือดูออกมา ออกมาออกมา นั่น
ซ้ำนั่นก็พับได้บ่เดี๋ยวนี้
<laughs> นั่น อู้
<laughs>
หนึ่งตัวครับ
ซ้ำนี่ละคนใดก็ได้ กันใหญ่กว่านี้
นี่ <sighs> ตัวน้อยบ่เอาละอยู่นี่ละ หาตัว
ไปได้ไวเถอะ
คือเร็วเลยอุ้ย
ทางพี่เห็นหรือบ่ นี่ติดโปกมันอยู่เดียวนี่ ตรงก่อนใหญ่กว่านั้น
โอ้มีหู
ไปได้จังไดสิ
เห็นแต่หางเลียดเลียดอยู่บนไงเนี่ย
หางใหญ่อยู่หางเบิ่ง เบิ่งกันนะคนซุมีออกกันนะมันอยู่เลิกคนนั้นอีก คนบ่ถึงมันเลยนี่
อู้ครับหางใหญ่อยู่ครับ เขาทางพี่
แม่นตัว
เนี่ยกว่าแรกอยู่
ไงกลัวอยู่
เนี่ยก็ตัวแรกอยู่ครับ
คือหูนี่
ส่งใหม่ๆอุ้ยนี่
ใส่ตัว
นี่นี่นี่
พี่
หางหางหาง
นี่
นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่ง
นั่นเด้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  หาง
นี่ครับนี่หางอู้
มา ได้แล้ว
น้ำก่อนน้ำ
ได้จะได้พันในใบขึ้นใบแล้วบ่
ดี
โอ้นี่ดินี่ดิ
โอ้ใหญ่อยู่ ดีครับโอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าบางอย่าง เอียนครับได้แล้ว
ใส่คุใส่คุใส่คุ
ตัวนั้นมีหูใหญ่อยู่ครับ
นั่นเด็กหูใหญ่ทั้งนั้น
นี่หา
อ้าวใส่คุ
หางน้อยหางน้อย
เห็นหางแล้วบ่
หางน้อยหางน้อยไปแล้ว
โอ้นั่นหูมัน
เอาบางอย่างมันเอาขุดอยู่นี่เนาะ เขาบอกขุดอันยับมา เขาเอามาก่อนกันอยู่เกียนนี่ เดี๋ยว อันนี้เป็นของ
นี่หูมัน
บัวหูนี่แม่
บ่ได้มึงเอาเบิ่งดู
หูเนี่ยมันเก่าแล้ว อันนั้นหางน้อยสิดอก เอาย้อนกลับไปพุ่น ย้อนเขาพุ่นพ่อ
ว่าเขาพี่บอก
ย้อนเขานี่ นี่ย้อนก่อน จักตัวแม่สิบ่อยู่เดี๋ยวแถวนี้อยู่พ่อ
จักแล้ว
ตัวน้อย
ลูกมัน
อันนี้ลูกมันอู้อัน นี้เติบไว้นี่ ไอ้กระหางครับ
หูยังบ่
บ่ โอเค
นี่หูมัน จักไปใส่โตมัน
เสียมพ่อ
ต้องมีเสียมเลยเนาะ
เพ่งได้ปะนี่
เดี๋ยวหาแหลมมาไม่แหลมมาทะมันก่อน
นี่ หางครับหาง นี่ได้หางหูคนมาหัวนี่ครับ นี่ นี่หูคนมานี่ครับ อันเดียวกันแหละเพิ่นเฮ็ดหูเปียวขึ้นพุ่น เบิ่งเด้อ เบิ่งสีย้อนขึ้นได้ปะนี่
โอ้หางอีดีทั้งพี่
หาน้ำ นะ เพิ่นจ่อหาน้ำพอ
มันแม่นมันแทงลงไปใส่น้ำ เปียกบัวบอลมันอยู่หันโอ้
นี
อันที่ออกมาแล้วนั่นดิ <laughs> นั่นดิ
่ ดี เนี่ย โอ้ถือว่าใหญ่ได้นี่
เนื้อก็ถือว่าไงแหละละรุ่นนี่คน
อีกหนึ่งตัวครับว้าว เอียน นั่นได้อีกแล้วครับ เซคุเซคุ โอ้ สุดยอด
มันมาหลักอยู่นี่บ่
สุดยอดสุดยอด โอ้สุดยอดครับ นี่หูน้อยครับเอาอยู่ โอ้บัว
เปียกอยู่ได้ทันทีเลย อยู่ในก่อนนี่บ่ บ่เห็นบ่อยู่เห็นอยู่ทับแล้ว
โอ้ มันอยู่ตีเป็นโผงเลยตอนนี้
เฮ้ยบ่แม่นหู
บ่แม่น
หูบัว
หูบัว มันหูเอียน ห่วยว่าแม่นแม่นอยู่บ่ มันคือเป็นเป๋ๆจังซี่นี่หูอยู่นี่
หูบัวหากบัวหากบัว
นี่ดิ นี่
โอ้เออเอียนอยู่ล่ะนี่แม่นอยู่
นี่
หูเอียนอยู่ตัวนี้มันเหลือบมองๆ
แม่นตัวนึงมันยากบ่
มันสิลงไปอยู่ผักลุมพุ่นแหละ ยังตีอยู่ผักลุมพุ่นแหละ
นั่น นั่น
พุ่นแหละเกิดมัน
นั่น
ไปใส่อีกเบิด มันทันหอดมันลงหรอก
คือบ่มีพอ
<laughs> เบิดเลยตีมันก็นะน้ำจอยกันนะ นี่มันยังขันกี่ดีอยู่นี่
ไปพูดบ่ไป
ตัวมันมีอีกแล้วทีเดียว
เอาอีกจักบึด แต่หูเป็นอยู่ดิ หูเปียกอยู่
ไปพุ่นพุ่น
ฮะ
พุ่นลงพุ่น
นี่บ่ซีหูนี่บ่
แม่นตัวลงพุ่นนี่
ไปจังได๋ครับ มืดเลย <laughs> คนเขาเดียวกับมืดออกมาคำครับออกมายามแรงครับ แต่ว่าคือเด้กลเอียนมื้อนี้ครับกลเอียนเทื่อแรกนะครับ นั่น
นั่นที่หูมันน่ะ
มีอยู่ดินี่แต่มีอยู่ เดี๋ยวครับถามเบิ่งก่อนเถอะ เดี๋ยวเบิ่งหุ้ยก่อน แต่ว่าช่วงคืนนะพอมันเปียกมันใหม่พอแล้วหูมันคล้ายๆหูมันเฮ้ยอันนี้อันนี้
นั่นดินั่นดินั่นดิ
อันนี้อันนี้
ไม่มัดเกาเจาะ
คนรัดคนรัดพอ เออนั่นละ ต้องมีเสียมหน่อยเนาะ
เสียมมาเจาะ
ใช้ใหม่มึงยัง
ไม่มาเสาะอีก
นี่
เอา ผีมันว่าสิบอก
เฮ้ยนั่นดิ นี่ตัวคนนี้ นั่นหัวโอ
โอ้อันนี้
้ ตัวที่สามครับ ไปได้ปิดท้ายพอดีตัวที่สามครับ โอ้สุดยอดสุดยอด
คำก่อนเว้ย
คำก่อนมืดก่อนแหละครับ ตัวที่สามโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลุงเหือบซะ
ลงเหือบ ได้สามตัวครับผลงาน นี่ผลงานมือครับ มวนเด้อเนาะคันพ่อตัวใหญ่สีคักเนาะ
พ่อตัวใหญ่ยังสิมวนคักแล้ว
นั่งปิดคลิปสักกันพอเฮา ไปจังไดกะขอบคุณหลายๆเด้อครับที่โยมกันมือว่ากนเอียน
คันบอกคำสิน้ำไปอยู่เดี๋ยวนี้
น้ำเปียกอีเหลือเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าครับคันมีโอกาสครับจังพอกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ
คำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปสามตัวกับโอ้สุดยอดดีเด้ตัวซ้ำเกือบซ้ำนิโปอยู่
เดี๋ยวคนมาเมื่ออื่นนี่สิมากางเบิง ว่ามันลงข้างฟังหรือบ่ข้างฟังเขายันมันข้างฟังก็ยังว่าผู้เขามาบอก
กลางแล้วก็ลงย่อเบิ่งตัว
ก็สตัวกลางลงย่อเบิงมันฮอดคืนบ่ก็สิลงเบิงกูบอกเลย อันของมึงนี่มันเทียงโพด บัดยกน่ะมันฝืด อันเล็กอันนี้ มันเทียงโพดมันต้องนึ่งในองศามันแหน่เขาบอก มันจะได้แขนสติ๊กเฟซตอนเลย ของมึง แขนเสียท้ายมันให้ล่ะมันจังดึงมันจึงดึงขึ้นไง
อันเล็กเป็นกายนี่
อันเล็กคือท้ายนี่ล่ะ